ทะเบียนรถเสริมดวงตามวันเกิด วันนี้จะมาพูดถึงเลขทะเบียนรถนะครับ เพราะว่าเลขทะเบียนรถเนี่ยก็จะเป็น มีความเชื่อนะครับที่เลขทะเบียนรถเนี่ยถ้าถูกโฉลกเสริมดวงแล้วเนี่ยก็จะเป็นเลขทะเบียนที่มีเงื่อนไขต่างๆของคนเกิดในแต่ละวันทั้ง7วันนะครับ ก็คืออาทิตย์จันทร์อังคารพุธ พุธเนี่ยก็จะมี special นะครับ มีพิเศษก็คือมีพุธกลางวันและพุธกลางคืนพฤหัสแล้วก็ศุกร์แล้วก็เสาร์นะครับ จริงๆมีทั้งหมด8นะ แต่เป็น7วันนะครับ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีข้อห้ามนะครับในการที่จะเลือก ทะเบียนรถนะครับ ไม่ควรมีเลขอะไร ไม่ควรมีตัวอักษรสระอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองฟังดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน ก็ลองดูถ้าเราสามารถที่จะเลือกได้ ก็อาจจะเป็น เลขทะเบียนที่เสริมดวงหรือถูกโฉลกกับเราก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปฟังกันดูดีกว่าครับ อันแรกเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นั่นแหละ คนเกิดวันอาทิตย์นะครับ อักษรที่เป็นกาลกินีหรือไม่ดีนะ ก็ไม่ควรที่จะมีในเลขทะเบียนก็คือสอสารา นะครับสอเสือหอหีบลอจุลาฮอนกคู่ แล้วก็ สอฤษีนั่นเองครับ มี6ตัวอักษรนะที่ไม่ควรจะมีในเลขทะเบียนรถนะครับ ส่วนเลขทะเบียน ที่ไม่ควรมีตัวเลขก็คือไม่ควรมีเลข6และเลข3นั่นเองครับ คนเกิดวันอาทิตย์นะครับก็ไม่ควรจะทำการมงคลในวันศุกร์เพราะถือว่าเป็นวันกาลกินีนะ แล้วก็ไม่ควรทำการมงคลในวันอังคารนะ เพราะว่าถือว่าเป็นวันคู่ศัตรูวันเกิดนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือถ้าจะทำการมงคลใดๆเนี่ยก็ไม่ควรทำในวันอังคารและวันศุกร์นะครับ ถ้าจะออกสีรถนะครับ ถ้าจะออกรถเนี่ยก็ควรจะเลือกสีรถให้ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยก็จะเป็นการดีเลยนะครับ ในที่นี้จะพูดถึง สีที่ สีรถนะครับที่แบบ เป็นสีที่เหมาะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์แบบ ใช้แล้วก็จะเป็นคนที่มี เขาเรียกว่ามีเสริมสง่าราศีนะครับก็จะเป็นรถสีแดงนั่นแหละ ตรงกับวันเกิดคือวันอาทิตย์นั่นเอง ต่อมาครับ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์นะครับ เลขทะเบียนที่ไม่ควรมีนะครับ ตามหลักของคนเกิดวันจันทร์ก็ไม่ควรใช้สระทั้งหมดเลยนะ สระ เว้นไม้หันอากาศแล้วก็ตัวการันนะครับ เพราะถือว่าเป็นอักษรกาลกินีนะ โดยปกติเนี่ย ตัวเลขทะเบียนรถเนี่ยก็จะไม่มีสระอยู่แล้วนะครับ แล้วเลขทะเบียนที่ ที่ต้องห้ามนะครับก็คือไม่ควรมีเลข1แล้วก็เลข5แล้วก็ไม่ควรทำการมงคลต่างๆนะในวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็วันพฤหัสบดีเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันกาลกินีนะส่วนวันพฤหัสบดีเนี่ยเป็นวันคู่ศัตรูพูดง่ายๆคืองานมงคลไม่ควรทำในวันอาทิตย์และวันพฤหัสบดีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ครับส่วนถ้าเป็นเรื่องของสีรถเนี่ยก็ใช้สีเหลืองก็ได้นะสีเหลืองจะเป็นเรื่องเสริมของการเงินนะครับความมั่นคง นะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของพวกเกี่ยวกับการเงินความมั่นคงแบบนี้นะครับก็ให้เลือกสีที่เป็นสีเหลืองสีส้มๆนะก็เหมือนกับสีของวันที่เกิดวันจันทร์นั่นแหละ นะครับต่อมาครับคนเกิดวันอังคารกันบ้าง วันอังคารนะครับ เลขทะเบียนไม่ควรมีตัวกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองูนะครับก็ถือว่าเป็นเลขกาลกินีนะส่วนตัวเลขนะครับที่ไม่ควรมีก็คือเลข2และก็เลข1นะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขที่ เป็นเลขไม่มงคลนั่นแหละนะส่วน ไม่ควรทำการมงคลต่างๆในวันจันทร์เพราะว่าเป็นวันกาลกินีแล้วก็วันอาทิตย์นะครับเป็นวันคู่ศัตรูคือถ้าจะทำกิจการมงคลแล้วก็หลีกเลี่ยงวันอาทิตย์และวันจันทร์นั่นเองส่วนสีนะครับสีที่เหมาะกับคนที่ เกิด วันอังคารนะครับ ก็คือสีชมพูเป็นสีประจำวันนั่นแหละก็เสริมให้ประสบความสำเร็จมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะครับได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แล้วก็ส่งเสริมให้ เป็นผู้ใหญ่ส่งเสริมนั่นแหละนะครับ ต่อมาครับวันพุธบ้างคนที่เกิดวันพุธในช่วงกลางวันนะก็คือเกิดในช่วง6โมงเช้าจนถึง 18 นาฬิกา 6โมงเย็นนะครับก็คือฟ้ายังสว่างอยู่แหละตามหลักแล้วเนี่ยคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับไม่ควรมีเลขจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยยอหญิงนะครับเป็นอักษรนะครับในเลขทะเบียนเพราะว่าเป็นเลขกาลกินีนั่นเอง ส่วนเลขทะเบียนที่ไม่ควรมีนะครับก็คือเลข3และเลข8ครับ แล้วก็ไม่ควรทำกิจการหรือทำงานมงคลในวันที่เป็นวันอังคารเพราะเป็นวันกาลกินีแล้วก็วันพุธกลางคืนเพราะเป็นวันคู่ศัตรูวันเกิดนั่นเองนะครับส่วนสีนะครับวันพุธเนี่ยสีที่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะ ก็คือสีเขียวนั่นแหละเป็นสีประจำวันนะครับเป็นตัวเสริม นะครับด้านเสน่ห์ทำให้คนรักใคร่เมตตาแล้วก็มีศรัทธาในตัวเรานั่นเองก็ถือว่า เป็นสีตามวันเกิดเลยนะสีเขียวนะครับ คราวนี้ครับเรามาดูวันพุธกลางคืนกันบ้างวันพุธกลางคืนเนี่ยก็คือคนที่เกิดในช่วง 18 นาฬิกาจนถึง 6 โมงเช้าพูดง่ายๆคือตอนดึกนั่นแหละนะครับถ้าดูจริงๆถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยมันข้ามวันปุ๊บมันก็ถือเป็นวันพฤหัสบดีแล้วในช่วงเที่ยงคืนถึง 6 โมงเช้าแต่ถ้าเป็นแบบลักษณะของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยวันพุธกลางคืนก็คือช่วงมืดนะก็คือ 18 นาฬิกาจนถึง 6 โมงเช้านะครับ เพราะฉะนั้นอักษรที่เป็นอักษรกาลกินีของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็คือบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอมานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะ อักษรที่เป็นกาลกินีที่ไม่ควรมีในเลขทะเบียนรถก็คือบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอมาครับส่วนเลขต้องห้ามนะครับที่ไม่ควรมีก็คือเลข5และก็เลข4นั่นเองนะครับ แล้วก็ วันที่ไม่ควรทำการมงคลก็คือวันพฤหัสบดีเป็นวันกาลกินีแล้วก็วันพุธกลางวันนะครับเพราะเป็นวันคู่ศัตรูวันเกิดพูดง่ายๆก็คือไม่ควรทำงานมงคลในวันพฤหัสบดีและวันพุธกลางวันนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องของสีนะครับสีรถที่ถูกโฉลกของคนวันพุธกลางคืนนะวันพุธกลางคืนจะต้องออกเป็นสีแบบ สีที่เป็นสีเทาสีบรอนหรือสีดำนะครับเพราะจะเป็นเกี่ยวกับมืดๆหน่อยนะถ้าสีเทาสีบรอนเนี่ยก็จะช่วย เสริม ความสงบปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายนะครับแต่ถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นตัวเสริมความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนั่นเอง ต่อมาครับวันพฤหัสบดีกันบ้างนะครับวันพฤหัสบดีอักษรกาลกินีที่ไม่ควรมีในเลขทะเบียนคือดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงนอนหนูครับส่วนเลขที่ไม่ควรมีนะครับก็คือเลข7นะครับ แล้วก็ไม่ควรทำการมงคลในวันเสาร์เพราะเป็นวันกาลกินีส่วนสีของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีที่ถูกโฉลกกันนะครับ ก็คือสีส้มหรือสีทองนะจริงๆคือสีประจำวันเกิดเนี่ยใช้ได้เลยนะก็คือเป็นตัวเสริมความเป็นสิริมงคลนะครับโชคลาภเสน่ห์ความรักใคร่เมตตานะอันนี้ก็คือเป็นสีที่ถูกโฉลกสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนั่นเองแหละครับ ต่อมานะครับคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์นะครับ อักษรกาลกินีที่ไม่ควรมีในเลขทะเบียนคือยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนครับเลขทะเบียนที่ไม่ควรมีในป้ายทะเบียนก็คือเลข8และเลข7นะไม่ควรทำการมงคลในวันพุธกลางคืนเพราะเป็นวันกาลกินีและก็วันเสาร์เพราะเป็นวันคู่ศัตรูพูดง่ายก็คือ งานมงคลต่างๆควรที่จะไม่ทำในช่วงวันที่เป็นวันเสาร์และวันพุธกลางคืนนั่นเองครับส่วนสีรถเนี่ยก็สีที่ถูกโฉลกกับคนเกิดวันศุกร์นะครับก็คือสีฟ้าก็คือสีประจำวันนั่นแหละหรือสีน้ำเงินก็ได้นะเป็นสีที่ถูกโฉลกเสริมความเป็นสิริมงคล นะครับโชคลาภเสน่ห์ให้คนรักใคร่เมตตาต่างๆนะครับ คราวนี้เรามาถึงวันเสาร์กันบ้างนะ วันเสาร์ เลขตัวอักษรที่เป็นกาลกินีก็คือชชดา นะครับตอปตักทอสันฐานทอนางมณโฑ ทอพุทธเท่านอนเนนนะครับอักษรพวกนี้เป็นอักษร กาลกินีไม่ควรมีในเลขทะเบียนส่วนตัวเลขก็คือเลข4และเลข6นะไม่ควรมีในเลขทะเบียนครับ ส่วนการ ส่วนไม่ควรทำการมงคลต่างๆในวันพุธกลางวัน ซึ่งเป็นวันกาลกินีหรือเป็นวันศุกร์เพราะเป็นวันคู่ศัตรูนะครับ อันนี้ก็หมายถึงว่าเวลาทำการมงคลอะไรต่างๆ ถ้าคนที่เกิดวันเสาร์ก็ไม่ควรทำในวันศุกร์และวันพุธกลางคืน กลางวันพุธกลางวันนะครับ แล้วก็สีที่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันเสาร์นั้นคือ สีดำหรือสีม่วงนะครับ เพราะว่าเป็นสีเสริมสิริมงคล โชคลาภทำให้มีเสน่ห์คนรักใคร่เมตตาแบบนี้ก็คือเป็นสีประจำวันด้วย แล้วก็เป็นสีที่ เสริมมงคลของเราได้ด้วยถูกโฉลกนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ เลขทะเบียนนะครับ เลขทะเบียน ถูกโฉลกตามวันเกิดหรือเลขทะเบียนเสริมดวงนะครับ ก็จะเห็นว่าในแต่ละวันเกิดเนี่ยก็จะมีข้อห้ามในอักษรกาลกินีนะครับ ตัวเลขที่ต้องห้ามแล้วก็ ไม่ควรทำการมงคลในวันใดนะ แต่ถ้าสีแล้วเนี่ยโดยปกติถ้าจำง่ายๆก็คือถ้าเป็นสีตามวันเกิดถือว่าดีถูกโฉลกนะครับ ก็จะมีวันพุธกลางคืนที่คนไม่รู้ว่าสีประจำวันเกิดคืออะไร ก็จะเป็นสีมืดๆเทาๆดำๆนะ จะเป็นสีประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ วันพุธกลางวันก็เป็นสีเขียวธรรมดา จะเห็นว่าสีตามวันเกิดเนี่ยก็สามารถเลือกมาใช้เป็นสีรถได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเลขทะเบียนรถอักษรของทะเบียนรถแบบนี้ก็ต้อง เลือกนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ลองพิจารณาดูครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เลขทะเบียนเสริมดวงตามวันเกิด